สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากขึ้นหรือดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมกันนะครับ แต่ฝากบอกอีกนิดนึงว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการอ่านไพ่ให้แบบโดยรวมพื้นฐานให้กับชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนเท่านั้น อาจจะไม่ได้ตรงทุกบุคคลนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับ คือไพ่ The Magician เกิดขึ้น ไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Rider Waite เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แรงดึงดูด หรือลักษณะของการที่คุณนั้นอาจจะมีเสน่ห์ดูดีนะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่ดี หรือมีความรักความสุขความหวัง มีความรักความสัมพันธ์ มีแนวโน้มที่อาจจะเป็นในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือลงตัวมากขึ้น คุยกันได้มากขึ้น ปัญหาอุปสรรคสิ่งใดที่คุณกำลังมีอยู่หรือค้างคาอยู่ มีโอกาสที่คุณจะแก้ไข หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ ไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณนั้นอาจจะมีลักษณะของการที่มีเสน่ห์นะครับ มีเมตตาที่อาจจะแบบว่ามีคนเข้าหาตัวคุณมากขึ้น หรือเป็นไพ่ที่อาจจะแปลว่าสานสัมพันธ์ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีต่อกันด้วย ประมาณ ที่ดีต่อกันและกันได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากอย่างที่บอกไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นค่อยๆมีการลงตัวได้มากขึ้น แต่ไพ่ The Magician ปรากฏขึ้นมาก็อาจจะแปลว่าทุกคนนั้น จะไม่ได้เป็นในที่บอกทั้งหมดนะครับ มันแปลว่าบางคนที่มีการแก้ไขปัญหา มีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง คุณก็มีโอกาสที่จะมีทิศทางในทิศทางที่ดี หรือมีโอกาสที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้น ใครที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือว่าทำอะไรแล้วมันเหมือนกับว่ายังอืดยังช้าแล้วก็ไม่พัฒนาไป ก็หมายความว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีทิศทางที่บวกแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่ไพ่ The Magician ยังบอกว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของตัวคุณอาจจะนำมาซึ่งการกลับมาของคู่ครองคนรักได้อีกด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเกิด ตัวคุณเองนั้นปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างอาจจะมีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้แบบปุบปับฉับพลันหรือมาแบบกระทันหันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีไพ่ Eight of Wands เกิดขึ้นด้วย ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดใครมีปัญหา มี สิ่งต่างๆที่ยังไม่สามารถเคลียร์ได้ คุณจะค่อยๆลงตัวแล้วก็เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปได้ แต่คุณก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้มาต้นเดือน หรืออาจจะไม่ได้มากลางเดือน อาจจะมาปลายเดือน หรือบางคนอาจจะแบบยังไม่ได้มาในช่วงเดือนนี้เลยก็ได้เช่นกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไพ่มันเป็นไพ่โดยรวม ดังนั้นคุณก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยแล้วก็เปลี่ยนแปลง คุณถึงจะเห็นผลที่ดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเป็นอยู่ เนื่องจากสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่ดี หรือคุณยังไม่สามารถที่จะลงตัวได้อย่างที่ผมบอกในช่วงแรก เนื่องจากอาจจะมีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะแปลว่าตกเป็นรอง ตกอยู่ในภาวะของความเป็นมือที่3 ตกอยู่ในภาวะของการที่อาจจะแบบว่าต้องอดทนรอคอยกับความชัดเจน บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับตัวคุณในช่วงของต้นเดือน กลางเดือน มันอาจจะเห็นผลในช่วงปลายเดือนก็ได้ หรือบางคนอาจจะเห็นผลแต่ต้นเดือนเลยก็ได้ เนื่องจาก The High Priestess เนี่ยมาปรากฏแปลว่า คุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะเป็นในลักษณะของความเป็นเชิงซ้อน หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับยังดูไม่ชัดเจนบ้างในบางคน แต่ทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นจากไพ่ประจำตัว แต่ไพ่ใบสรุปแปลว่าตอนนี้ที่คุณยังเจอแปลว่าบางคนอาจจะเจอกับในลักษณะของความเป็นรักซ้อนรักมือที่3 หรือรักที่อาจจะยังไม่ชัดเจน และจะเป็นความรักที่คุณอาจจะเหมือนกับระหองระแหงใจกัน บางทีคุณมาก่อน แต่คุณก็อาจจะเหมือนตกเป็นรอง เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณเท่าที่ควร อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นไปได้ เพราะว่ามีไพ่ที่มาสนับสนุนส่งเสริมคือ Seven of Swords ด้วย แปลว่าตัวคุณเองอาจจะตกอยู่ในภาวะของความเครียด ความกังวล หรืออยู่ในมุมมืดที่อาจจะ ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะไพ่7ดาบเนี่ยคือไพ่ขโมยนะครับ แปลว่าทำอะไรไม่ชัดเจน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับ คู่ครองคนรัก หรืออาจจะเป็นคู่ครองคนรักก็ได้ที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับตัวคุณ ไพ่อาจจะสลับกัน มันเลยทำให้ความรู้สึกของตัวคุณนั้นอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่า มีความเซนซิทีฟนะครับหรือมีความวิตกมีความกังวลกับในเรื่องของสถานภาพหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่เติมเต็มมีความรู้สึกนอยรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเลยทำไมมันรู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็ลำบากกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความเซนซิทีฟเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวคุณเพราะว่ามี Seven of Swords มาก็คือความไม่ชัดเจนมันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวแล้วก็ตกอยู่ในภาวะของความภวังค์แล้วก็อาจจะมีความรักความสุขความหวังที่อาจจะต้องเหนื่อยหนักแบกภาระเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับโคจรถอยหลังเข้าไปสู่ราศีภพเรือนกัมมะกลางฟ้าเบียนกับลัคนาของชาวราศีมีนทำให้ชาวราศีมีนมีความวิตกมีความกังวลมีความเซนซิทีฟมีไพ่ถึงความเซนซิทีฟอยู่3ใบนะครับที่ว่าทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างต้องรอคอยกับความชัดเจนแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีมีไพ่ Queen of Cup เกิดขึ้น นะครับ2ใบนี้มันแปลว่าความรักของคุณไม่ถูกเติมเต็มก็จริงแต่ Queen of Cup เนี่ยถึงแม้จะเซนซิทีฟก็จริงแต่มีโอกาสที่จะรอคอยความรักความสัมพันธ์ความชัดเจนหรือมีโอกาสที่คุณจะมีการแปรเปลี่ยนในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และมีโอกาสที่จะ พัฒนาแล้วก็มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีคุณอาจจะต้องรอคอยกับความรักความสัมพันธ์อีกสักพักหนึ่งคุณอาจจะต้องอดทนอดกลั้นหรือว่าต้องพารานอยไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ทุกอย่างเราคงต้องประคับประคองไปก่อนต้องมีความหนักแน่นต้องมีความมั่นคงมีความอ่อนน้อม ถ่อมตนอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับคุณสมบัติที่ดีของธาตุน้ำเพราะชาวราศีมีนเป็นคนธาตุน้ำก็มีไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาเยอะนะ1 2 3จึงทำให้ตัวคุณนั้นเซนซิทีฟมากหน่อยแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณประคองความรักความสัมพันธ์และเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคุณก็จะต้องหนักแน่นมั่นคงอย่างหนึ่งเหรียญเด็กเหรียญนะครับแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับตัวคุณมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณลวนเลแต่ถ้าเกิดคุณใช้ความหนักแน่นความมั่นคงจากเด็กเหรียญคือค่อยๆมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจนขึ้นทุกอย่างจะค่อยๆ มีสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้น Page of Cup คือหมายถึงทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นถ้าทุกสิ่งทุกอย่างคุณไปใส่เต็มกับเขาก่อนในช่วงของ เดือนนี้อาจจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งบลาบลาบลาเข้ามาจนทำให้ตัวคุณนั้นต้องเหนื่อยหนักแล้วก็แบกภาระเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกนะว่าตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคตรงที่ว่าคุณนั้นเร่งรัดกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไป Emperor เกิดขึ้น The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เป็นขุนศึกแปลว่าไม่ยอมแหละแปลว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ว่า คุณหรือเขาก็ได้ที่อาจจะเอาแต่ใจมากเกินไป หรืออาจจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการสะกดข่มทุกอย่างมันเลยทำให้ทุกอย่างดูมีความกดดัน มีความเครียด มีความวิตก มีความกังวล หรือมีการงัดข้อต่อกัน จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่ตอบโจทย์กับตัวคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไพ่ The Magician มาแล้วแปลว่าการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การประคอง แล้วก็หนักแน่นมั่นคง และทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี คุณอาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับชาวราศีเมษนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็สานสัมพันธ์กับคนธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรนะครับ ก็จะมีประมาณ 2 ธาตุแล้วก็ 1 ราศีคือราศีเมษด้วย ดังนั้นถ้าเกิดคุณเจอกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะครับ เจอกับคนที่เจ้าอารมณ์ เจอกับคนที่ค่อนข้างอาจจะต้องงัดข้อต่อกันเนี่ย อาจจะต้องถอยห่างออกมาสักระยะเวลาหนึ่ง หรืออาจจะต้องปลีกวิเวกไปสักพักหนึ่ง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องใช้การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การแก้ไขปัญหา ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น คือเดี๋ยวเราจะดูไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าทิศทางมันจะดีขึ้นมากแค่ไหน แต่ว่าโดยรวมแล้วมีไพ่ The Magician เป็นไพ่ประจำตัว แปลว่าคุณยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางทีการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบฉับพลัน แล้วก็รวดเร็วแบบกระทันหัน มี Eight of Wands เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอาจจะเห็นผลแบบปุบปับฉับพลัน แต่ข้อเสียของ Eight of Wands แปลว่าบางทีเราอาจจะไปเร่งรัดกับความรักความสัมพันธ์จนเกินไป เพราะเราอาจจะยังมีทุกอย่างยังไม่ได้ดั่งใจ คุณเลยไป ใส่กับเขามากเกินไป ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีปัญหาได้ หรือว่ามีความขัดแย้งกันได้ ดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปสัดเต็มใส่เต็มกับเขา รอคอยอีกนิดนึงแล้วทุกอย่างจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง ไพ่ Eight of Wands มาแล้ว แปลว่าทุกอย่างจะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วจากไพ่ The Magician ด้วย The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณอดทน อดกลั้น รอคอย แล้วมีโอกาสที่เขาอาจจะยังกลับมาทำตามสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาหรือกลับมาคืนดีกันได้อยู่ ถึงแม้จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความรักความสัมพันธ์ที่คุณยังต้องรอ แล้วก็อดทนแบบเนี้ยนะครับ คุณยังคงต้องฟันฝ่าอุปสรรคจากไพ่หนึ่งดาบ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราควรต้องใช้กับในเรื่องของการอดทน การรอคอย การฟันฝ่าอุปสรรค ทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้ดีต่อใจกับคุณในช่วงนี้ แต่ว่ามันอาจจะมีข่าวดีจาก Page of Cups เกิดขึ้นแล้ว แปลว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีของการกลับมาของเขาก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ The Magician กับ Page of Cups พยายามประคองความรักความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาแบบปุบปับฉับพลัน แต่อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ เพราะว่า Page of Cups เนี่ย เหมือนกับทำให้ตัวเองเย็นก่อน แล้วก็ค่อยๆหนักแน่น ค่อยๆมั่นคงไป และทุกสิ่งทุกอย่างในการต่อสู้ของคุณจะมีชัยชนะจาก Eight of Swords Eight of Swords คือชัยชนะที่คุณนั้นจะมุ่งสู่ความสำเร็จ แล้วก็มีความรักความสุขที่อาจจะ เหมือนกับมีอนาคตข้างหน้าต่อกันและกันที่ดีมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การสรุปรวมของไพ่ชาวราศีมีนและคณามีนจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีความรักความสุขความหวังที่อาจจะเติมเต็มได้หรือเปล่านะครับ ขอไพ่3ใบให้กับชาวราศีมีนด้วยนะครับ Strength 5ดาบ 8เหรียญ ไพ่ขึ้นมาก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ชาวราศีมีนและคณามีนอาจจะต้องทำใจ แล้วก็อาจจะต้องยอมรับนิดนึงว่าการกลับมาของคู่ครองคนรักอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องของ ความไม่ชัดเจนอาจจะนำมาซึ่งการมีปัญหาใจกัน การดื้อดึงดันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางทีเราอาจจะสะกดข่มกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเกินไป เพราะบางทีแล้วเรามีปัญหาความไม่ชัดเจนหรือปัญหากับความรักมือที่3คุณอาจจะทำให้วิตกกังวลจนต้องสะกดข่มกับคู่ของคนรัก แล้วก็ยังคงต้องต่อสู้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยความชัดเจนจากไพ่5ดาบ 5ดาบเนี่ยบางทีเราสู้มากเกินไปมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นแข็งกระด้างแล้วก็ขาดเสน่ห์ไปนะครับ แล้วเราก็เร่งรัดความรักความสัมพันธ์จากสเตนเกินไป ดังนั้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะมีในทิศทางที่ดีได้ถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและจริงใจ แต่ อย่าเหมือนกับกดดันกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะมีแนวทาง แล้วก็มีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี คุณยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ โดยการใช้สติปัญญาของตัวคุณจากไพ่ The Magician นี่นะครับ เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่การจริงจังของตัวคุณก็ต้องเอาจริงเอาจังในลักษณะของการที่ว่าเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะมีในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ จากไพ่8เหรียญแล้วก็ไพ่ The Magician เดี๋ยวเราจะมาดูในช่วงของเดือนหน้าแล้วกันเดือนนี้อาจจะต้องทำใจ แต่คุณยังสามารถแก้ไขแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้ แต่กลับมาแล้วเนี่ยอย่าสะกดข่มมากจนเกินไป อย่ามีปัญหากับเขามากเกินไป ไม่งั้นอาจจะมีความรักที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างยังคงต้องประคองไปแล้วคุณจะได้รับข่าวดี แล้วคุณก็จะสามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับชาวราศีมีนก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ